Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามวันค่ะ มาดามวรรณนอร์เวย์ วันจะพากินพาเที่ยว พาดูธรรมชาติ ขออนุญาตนะคะ วันนี้เพราะเนื่องจากว่าเริ่มจะใกล้ช่วงคริสต์มาสแล้ว เราก็เลยแบบว่าต้องไปรื้อของกันนู่นนี่นั่น วันนี้วันอยากจะมาถามเพื่อนๆว่า เพราะเนื่องจากว่ามันจะใกล้สิ้นปีแล้วเนาะ วันอยากสอบถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเป็นสายมูกันไหม เพื่อนๆเป็นสายที่ว่าอย่าเรียกว่าเป็นสายเลยค่ะ วันขอใช้คำว่าเพื่อนๆ มีที่ไหนที่แบบว่าเป็นสถานที่ประจำที่จะต้องแบบว่าถ้ากลับเมืองไทยเมื่อไหร่จะต้องไปไหว้ที่นี่ หรือจะต้องไปสักการะนะคะ วันอยากถาม ความคิดเห็นนะคะ เพราะเนื่องจากตัววันเองอะวันอะเคย วางแผนเคยคิดไว้ อย่าเรียกว่าวางแผน เคยคิดไว้ว่าอยากไปไหว้ พ่อปู่อือลือที่ถ้ำนาคานะคะ แต่ยังไม่มีจังหวะได้ไปสักที เพราะเนื่องจากว่าเวลาไม่ได้จริงๆ เวลาไม่ได้จริงๆ แล้วก็อย่างคราวก่อนที่วันกลับไป3อาทิตย์ เวลาวันไม่ได้ด้วยค่ะ เวลาวันไม่ได้แล้วก็เข่าวันน่ะยังไม่พร้อมเดินไกลมากขนาดนั้นนะคะ วันนี้อยู่ๆก็นึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ นึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาก็เลย เดี๋ยววันจะมาทำคลิปถามเพื่อนๆว่า ใครเคยไปไหว้ที่นี่มาแล้วบ้างนะคะเป็นยังไงบ้าง เส้นทางลำบากไหม จองยากไหม อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ จองเพราะว่าได้ยินข่าวมาว่ามันไม่ได้เหมือนประมาณว่าอยู่ๆเราขับรถไปแล้วเราก็จะไปว่าเราจะขึ้นเขาไปไหว้ได้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะ มันต้องมีการจอง มันต้องมีแบบเข้าไปในแอปต้องไปจองอะไรประมาณนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะ นี่คือเหตุผลในการที่ว่าทำไม รอบที่วันกลับไป3อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ครั้งล่าสุดเนี่ย วันถึงไม่สามารถไปได้นะคะ ก็เลย อยากรู้ว่า เดินทางเป็นยังไงอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะนั่งเอารถไปยังไงลำบากไหมที่จอดรถ มีตลอดไหมอะไรประมาณนี้หรือที่พักที่ไหนแบบว่า สามารถพักแล้วไม่ไกลจากจุดขึ้นเขานะคะแต่วันก็คิดอยู่ว่า จะพยายาม ไปให้ได้นะคะเพราะว่า อย่าเรียกว่า อย่าเรียกว่าอันนี้เลยค่ะก็คือเหมือนแบบว่าเป็นอีกปักหมุดหนึ่งที่ เราอยากไปดูนะคะเพราะว่าได้ยินข่าวว่าพอขึ้นเขาแล้ววิวบนเขาสวยมากอะไรประมาณนี้ค่ะวันก็เลยคิดว่า เป็นอีกหนึ่งปักหมุดที่ น่าสนใจนะคะแล้ว ก็และโดยส่วนตัวเนี่ยคือไม่ได้แบบว่ามีอคติอะไรใดๆทั้งสิ้นกับแบบว่า สาวๆที่อยู่สายมูหรือต้องไปไหว้ที่นั่นที่นี่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีแต่มีของวันอ่ะมีที่ไปไหว้เนี่ยที่เคยไปไหว้ล่าสุดเลยเมื่อ ตอนนั้นนานมาแล้วค่ะนานมาแล้วที่ไปไหว้อันนั้นวันไปไหว้ที่อยุธยาค่ะอันนั้นก็คือเหมือนแบบว่าเราไปไหว้พระ9วัดธรรมดาปกตินะคะแล้วก็มีอยู่วัดหนึ่งวันจำไม่ได้วันจำชื่อวัดไม่ได้ถ้าแบบ เดี๋ยวจะพยายามไปหาข้อมูลหรือไปหารูปเก่าๆมาดูนะคะว่าวัดนั้นน่ะชื่อวัดอะไรเพราะว่าเหมือนประมาณว่า เราไปที่ พระประธานนะคะแล้วก็เหมือนประมาณว่าเขาก็จะโยนผ้าเหมือนแบบผ้าคลุม ผ้าจีวรอะคลุมตัวเราไว้เวลาตอนที่เราถวายสังฆทานด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะและก็มีความรู้สึกว่าไปแล้วดีไหว้แล้วดีอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าแค่ว่ายังไม่มีโอกาสได้กลับไปที่นั่นอีกเลยอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะก็นี่แหละค่ะมีอยู่หนึ่งที่ที่คิดว่าน่าจะไปด้วยเหมือนกันนะคะก็คือที่อยุธยาอะไรประมาณนี้ค่ะไปไหว้พระวัด ไปไหว้พระ9วัดนะคะที่อยุธยาวันคิดว่าน่าจะกลับไปทำอีกนะคะเพราะว่าอันนั้นน่ะเป็นทริปที่วันเคยทำ ตอนที่ก่อนที่วันจะมาอยู่นอร์เวย์นะคะแล้วหลังจากนั้นน่ะไม่มีจังหวะได้ไปทำเลยสักทีนะคะไม่มีจังหวะเลยที่จะได้กลับไปทำแบบนั้นอีกนะคะก็เลยอยากสอบถามเพื่อนๆว่าแล้วเพื่อนๆล่ะคะ เพื่อนๆมีที่ไหน แนะนำไหมมีที่ไหนแนะนำว่าเฮ้ยเนี่ยต้องไปไหว้ที่นี่ตรงนี้น่าสนใจแล้วก็อีกที่นึงสำหรับวันน่าสนใจก็คือที่เมืองจันทบุรีอะค่ะที่ว่าเขาขึ้นเขากันอะที่เขา คิชกูฏใช่ไหมคะเขาคิชกูฏอันนั้นน่ะน่าอันนั้นก็น่าไปอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งปักหมุดนะคะที่วันคิดว่าน่าไปเหมือนกันอันนั้นวันก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันนะคะที่พูดมา มีสองที่ที่ยังไม่เคยไปก็เลยมีความรู้สึกว่า ใครเคยไปแล้วมาไปใครเคยไปมาแล้ว มาเขียนคอมเมนต์เล่าให้วันฟังหน่อยนะคะว่า ไปมันไปยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะอยากฟังจาก คอมเมนต์พี่ๆเพื่อนๆนะคะมาคอมเมนต์ทิ้งไว้ให้วันเนาะเราจะได้แบบว่าเอามาดูว่าเอ้ยตรงนี้น่าไปอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่ามีความรู้สึกว่า plan เรื่องไปไหว้พระหรือไป ดู สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหละทั้งหลายนะคะวันอะยังไม่มีเวลาได้ไปทำจริงๆจังๆสักทีเลยค่ะเพราะว่าไปทีไรเวลาไม่เคยพอสักที เวลาไม่เคยแบบว่าแบบทำได้สักครั้งเลยอะค่ะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอบหน้าถ้าได้ไปแบบว่าหลายๆเดือนอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่า น่าไปอะไรประมาณนี้ค่ะเนี่ยค่ะคือสองที่ที่วันวางแผนไว้ปักหมุดไว้ให้ตัวเองว่าถ้ามีโอกาสแล้วจะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะอย่างที่อยุธยาไปไหว้พระเก้าวัดเนี่ยอันเนี้ยไม่แบบ plan สามารถเกิดขึ้นได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าอย่างไปไหว้ สักการะหลวงปู่อูลือถ้ำนาคาอันนั้นถือว่าแบบค่อนข้างจะยากอยู่พอสมควรเพราะว่า มันต้อง เข้าไปจอง คิวในแอปด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆขับรถไปแล้วก็แบบสามารถ walk in เข้าไปได้เลยนะคะแล้วก็ส่วนเขาคิชกูฏที่จันทบุรีอันนั้นก็แบบว่า วันไม่แน่ใจว่ามันจะต้องจองคิวด้วยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางทีวันช่วงกลับช่วงเวลาวันกลับทีไรไม่เคยตรงสักทีก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปสักครั้งเลยนะคะเพราะว่า มีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าเอ้ยอันที่นี่ก็สวยอะไรประมาณนี้ค่ะลำบากหน่อยแต่แบบว่าขึ้นเขาแล้วแบบสวยอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยแบบว่า ตั้งพอดีมันจะหมดปีแล้วไงวันก็เลยแบบว่ามีความรู้สึกว่าอยากมาทำแบบว่า เหมือนสถานที่ที่เราคิดว่า ปักหมุดไว้ก่อนว่าแบบน่าไปไหมอะไรประมาณนี้ค่ะก็ไว้เดี๋ยวถ้าวันได้กลับไทยรอบไหนนะคะเดี๋ยวถ้าได้ไปที่ไหนแล้วเดี๋ยววันจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงไปยากไหมอะไรประมาณนี้นะคะถ้ายังไงวันนี้วันขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก Subscribe ที่เป็นกำลังใจให้วันมาเสมอนะคะวันขอบคุณมากวันจะพยายามปรับปรุงช่องเล็กๆของวันไปเรื่อยๆนะคะยังไงเป็นกำลังใจให้วันต่อไปนะคะมาดามวรรณนอร์เวย์ค่ะวันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติขอบคุณนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย